สถานการณ์แพร่ระบาดเยอะทำให้ตอนนี้เตียงไม่พอ จริงๆถามว่าขยายเตียงได้ไหมขยายได้ แต่ว่าที่จะขยายไม่ได้คือบุคลากรเริ่มอ่อนล้า หาบุคลากรมาเพิ่มเติมเนี่ยยากแล้ว อันนี้เป็นเหตุผลที่เราจะต้องมาทำ Home Isolation Home Isolation ในภาษาไทยเราใช้คำว่าแยกกักตัวที่บ้าน ตอนนี้สถานการณ์ไปเยอะ เราก็บอกเลยว่าเราจะเอาเตียงในโรงพยาบาลให้สำหรับคนที่จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาล มันจะมีผู้ป่วยประเภทหนึ่งเป็นสีเขียว จะเขียวแก่เขียวอ่อนก็ได้ ก็คือเป็นคนไข้ที่ไม่มีอาการหรืออาการไม่มาก อายุจริงๆอายุเนี่ย 60-70 ก็ได้ แต่หลักเราบอกถ้าไม่เกิน 60 ก็จะดี ถ้ามีโรคร่วมต้องคุมโรคร่วมได้ อันนี้คือปัจจัยส่วนตัว ปัจจัยแวดล้อมคือที่บ้านเป็นยังไง นอนต้องแยกห้องนอนได้ ต้องมีคนอยู่ร่วมบ้านไม่เยอะ หรือไม่งั้นก็ต้องไม่คอนแทคกับคนในบ้าน ห้องน้ำแยกได้จะดี ถ้าแยกไม่ได้ต้องใช้เป็นคนสุดท้าย ถ้าเข้ากรณีนี้สามารถเป็นผู้ป่วยแยกกักตัวที่บ้านได้ อย่างไรก็ตามถ้ามีบางกรณี หมอดูแล้วเราให้เป็นดุลพินิจหมอด้วย ถ้าหมอดูแล้วสามารถแยกกักตัวที่บ้านได้ ก็แยกกักตัวที่บ้านครับ การแยกกักตัวที่บ้านเนี่ยอันแรกก็คือผู้ป่วยต้องดูอาการตัวเอง ผู้ป่วยต้องดูว่าตัวเองสุขภาพกักตัวที่บ้านแล้วเนี่ยโอเคไหมยังดีไหมมีอาการมากขึ้นหรือน้อยลงไหมเดี๋ยวจะมีการวัดไข้วัดออกซิเจนในกระแสเลือดวันละ2 ครั้ง ถ้าดูตรงนี้ดีก็ไม่น่ามีปัญหา อันนี้คือสุขภาพของตัวเขาเอง อีกส่วนหนึ่งก็คือไม่ให้มีการแพร่กระจายเชื้อ ต้องไม่สัมผัสกับใคร ถ้าเป็นไปได้คือแยกอยู่คนเดียว 24 ชั่วโมง พยายามแยกทุกอย่างให้มากที่สุด ถ้าต้องออกมาเจอกับคนในบ้านใส่หน้ากากตลอดเวลา ล้างมือตลอดเวลาจับลูกบิดประตู หรือมีจุดสัมผัสทั้งหลาย หรือตัวเองถ้าไปจับลูกบิดปุ๊บต้องทำความสะอาดลูกบิด หลักการก็คือแยกตัวเองออกจากคนอื่นๆโรงพยาบาลก็จะมีการให้เครื่องมือแพทย์ประหลอดวัดไข้เพื่อวัดไข้อย่างน้อยวันละ2 ครั้ง Pulse Oximeter หรือเป็นเครื่องวัดออกซิเจนในกระแสเลือดที่เป็นที่หนีบนิ้ว ก็จะเป็นการวัดออกซิเจนพร้อมกับวัดไข้อย่างน้อยวันละ2 ครั้ง อันนี้เป็นสิ่งที่โรงพยาบาลจะให้ไปเลย เพื่อดูสุขภาพของตัวเอง นอกเหนือจากนั้นถ้าบางคนที่มีอาการและสงสัย หมอเขาจะมีการให้ทำการออกกำลังกายแบบง่ายๆ ลุกนั่ง1 นาที แต่ก่อนจะลุกนั่งเขาจะวัดออกซิเจนก่อน วัดก่อนออกกำลังกายและวัดหลังออกกำลังกาย ก็จะรู้เลยว่าเป็นยังไง กับหมอจะมีการ telemed คุย วันละ2 ครั้ง เพื่อดูว่าอาการเป็นยังไง นอกเหนือจากนั้นสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขาจัดเงินไปให้โรงพยาบาลนะครับเป็นค่าหมอค่าติดตามและค่าอาหาร3มื้อให้กับคนไข้ก็จะมีการส่งอาหารทั้ง3มื้อไปที่บ้านคนไข้ นะครับทำให้คนไข้ไม่ต้องออกมาซื้อของ ก็จะเป็นลดการแพร่กระจายเชื้อในชุมชนไปในตัวนี่คือสิ่งสนับสนุนทั้งหมดครับ อย่างที่เรียนไปแล้วเรามีเครื่องมือ ในการ follow up คนไข้มีหมอ telemed วันละ2ครั้งถ้าคนไข้อาการแย่ลงเราก็มีระบบ refer จากการทดสอบที่ราชวิถีนะครับเราทดสอบเกือบ20รายมาช่วงเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยคนไข้ทั้ง20รายหายกลับบ้านต้องใช้คำว่าหายอยู่ที่บ้านตอนนี้เราเอาคนไข้เข้าโครงการแล้วอีก100รายในเดือนนี้เท่าที่เราติดตามดีทุกรายครับเพราะฉะนั้นก็เรียนพี่น้องประชาชนได้ครับว่ามั่นใจได้ครับ